ไฟบวบทำอยู่ขัวกินของพัินทุกคน <S <s จเจ๊อีคนงามสบายดีสดีโอเฮ็ดอีหย่งในบัตรไงเหมือนหมื่นเหมือนเม็ดเป็นต้มปลาสีต้มปลาต้มปลากับต้มน้าไว้ก่อนเนาะจังอหนั้นเน,ะนาะต,ต้องต้มน้าไว้ก่อนเด้ออืออ้าวโอเคโอเคป้าเธอคือมางามแท้บอ๊อดเขาไม่มีไฟไหนบอ๊อดเขาบอสัยน้ำจ ให้หัวหน้าพ่อครัวเพิ่นเป็นคนเบิ่งน้ำใส่เลยใส่เมื่อตึกมาสองตัวสองโลเลยใส่อีกเห็นเป็นน้ำเลายไล่พอยังทำน้ำสดนะเผื่อปลามันเปื่อเนาะเผื่อปลาซุกเนาะปลาตะกดใครมีหน่อยหัวยังไครมีวะหัวตะไคร้มีไหมมีจ้าใบมะขามมีไหมมีเดี๋ยวเราสีเอาเองโอ้ใบมะขามก็มีเนาะ น้องลงไปเอาถึงแล้วโอเคโอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอาวข้างใส่บัตรนี่นี่แลยปลานั่นว่าจกได้ผัวต้มปลากระปเป็นยังได้ผัวบัตรนี่นี่ทุกคนเขาเขามาคั่วคั่วอยู่พี่เลยบ่เออเอาออกมาออกมาออกมาอันนั้นคืออันนี้เขาจะเอาใส่อันนี้นะ บัดเฮาสิปโป่งนะผักตัวนั้นได้ใส่ก่อนได้ตัวเป็นหัวหอมนะทุกคนเฮาสิเอ,าอ,อ,เอ้าบ่เอาแบบใดแบบใดแบบใดแบบนี้เอาแบบใดหึเอ้าแศีกตาแล้วจะได้กันันงแสีกตาอยู่เพระาะว่ามันมีไฟเด้เออเพื่อจะเอาฟ้าทุกคนผ้ากับผ้าเข้าอยู่บ่น,นะเข้าบุเข้าขบุกเขากับบุกหูเลยอืมต เอาขาเขาเด้อตีก่อนตึมเลยอืมนี่เห็นบอเจ้าจับคมไว้เด้อตูมันเด้อมันบาดมือเด้ออืมเดี๋ยวเผาเห็นแห้งหลายทุกคนผู้สาวคือมันอะแท้นีี่สายโหดขาปลาก็ได้เออเอาเนื้อโอ้โหอะไรปนินนะทุกคนเอามือนี่ นี่จะมาเป็นแม่บ้านแม่เฮือนทีดีอือเอาออกบันตวนี้บ่เอาออกจ้าเอาอันนั้นออกได้เอาบ่วงฮะเอาบ่วงเอาบ่วงจ้าเจะได้มันบาดมือเลยเอาบ่วงขูดออกอือเอาแม่น้ำพุนตัวคนอืมน้่ามีบ่นะมีอยู่มีอยู่เขาเขาได้เขาบ่เขาเปิดได้เขาพอได้แล้วได้แล้วเคียงบอกมันง่ายเคียงอืม อาอออให้เพิ่นเห็ดยโอ้บ่เป็นแต่สด้ยัวนอยเนะอเพว่าเพาชิไปอยู่น้าบ่พรถุกคนเลยมนแบอ้อยออเนวาชไปอยู่น้าข่อยทุกคนเลยอานอนี้เ้ายออนะกคนเอเพื่นยังสดได้ยังบ่มีไฟบ่มีลูกบ่มีพัวจากเธอนบ่นักเป็นสาวซำน่อยอ้ออรุ่นาวอออเพิ่นว่านะเป็นสาวซำน่อยเลย โอ้ผู้สาวซ่บน้อยอืมแก้มไปลอยเลยโอ้ยหนูมดซาอืมอ้อแล้วทุกคนเอ้อเป็นเป็นเป็นน้ําห้ําเราบางคนบ่ได้เฮ็ดเป็นเฮ็ดกอปาแม่นเฮ็ดหยังกอเฮ็ดเออจาเฮ็ดเป็นกานี่ยากกันโอ้ๆๆเฮ็ดให้ค่อยคิดเลิกได้ไอ้แกงปลานี่บ่เฮ็ดต้มปลานี่บ่นั่นว่าเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นเพราะว่าอ้าอืมบ่เป็นบ่เป็นแล้วซ่นี ผู้สาวคนงามทำอยู่พวก,กินทุกคนเลยปลาติดเท่าอันนี้จะว่าของแท้ปูสาวของแท้ย่างได้เออจับอันนนั้นไว้ <ปะ S 1> เออจับเงืเอบไว,วไ้โอ้ทุกคนหายกำลังใจนอจ้องเด้อบวสีเอาออกได้บ่หร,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 รือรว่าใจไดนลองเบิร์นลารุ่นกันทุกน้องว่าสิซอเก็ตปลาหล่อนบ่หรือว่าใจเอาใจสวยน้องเพื่อเด้อทุกคนอืม เอาใจสวยน้องผืนเนยแต่ยอมหับว่าน้องผืนเป็นคนงามอ,อ้าตาดีนี่ใส่กะดีดีทุกคนเลยอืมพืนว่าพืนบ่อให้อะพผืนใจดีเวลาบาอาหาหานะ่อให,าห,าห,าหา้เห็นนะอืมคันคันเวลาให้ให้ก็คือบาแล้วเนาะอืมอืมคนละคันเวลาให้ก็คือบาแและกระตตกบินเลยนะน้องคนนี้นะือบ่างามทุกคนแนตะ่มาเป็นแม่สีเลียนได้เลยอ คนเนี่ยนี่คือสาวงามสาวงามบ้านป่าบ้านพันวิวดีนะทุกคนเนี่ยบรรยากาศภูพาป่าดงเพราะว่าบ้านอยู่ในอ่าอยู่ในทงทงผู้นะทุกคนีนบ้านบ้านนอกเพิรนดนะเป็นคนที่ว่าโอ้ขยันบ้านอยู่แถวภูดอยแต่ละมือ้อออกไปแต่เศร้าเลยว่าไปเสียหนาห้เสียหามันนะนนะ ักไห้แต่่วาเออสักไห้สักไห้นี่ออกไปแต่เ้าเลยปะไปตักน้ำแล้วกับอ๋อไปตักน้ำแล้วแล้วก็ไปสวนอ๋อตักน้ำแล้วโอ้โหพี่น้องทุกคนเลยเต็มหน้าเเต็มหน้าข่อยทุกคนเลยขอโทษขอโทษบ่ได้เลยเนี่ยนะฝอยต้นได้เอาเมือน้ำเมียนขอโทษอ้ายบ่ได้เด้อไอต้องเอาเมือน้ำแบบนี้เอาเมือก็ได้ เออเอาเม่อโหลดเพิินมาทุกคนเอ้ยงามแทงงามวะแม่บ้านแม่ครัวะแม่แม่ครัวเป็นแม่แม่สีเรือนแแมบ้านก็ได้มาทุกอย่างนันนีเห็ดโบเป็นเหดเป็นใจยนีจเนนจเห็นใจเย็นใ่เย็นใจเห็นเป็นใจเย็นเย็นจเย็นเย็นใจเนเย็จัยนใเยจัยจเจ็นเกนจยจเก่นจย็นใจเยนจเกนเยจเยเย็นใเนใจนเจเป็นน ประจำหมู่บ้านอะไรบ้านจุดชุมจุดชุมอะไรจุดชุมตั้งอะไรบ่จุดชุมตั้งอะไรบ้านนี่เนาะบ้านอะไรจุดชุมอะไรเนาะจุดชุมจุดชุมบ้านจุดชุมตั้งอะไรจุดชุมก็ตั้งอะไรบ้านโอ้เพ่อดีเช้าแบบเออโอเคถึกแล้ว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 บ่มีเคียงบอมีเคียงบ่มีเคียงบ่เคียงไม่นะมีบ่โอเคโอเค มองดูทุกคนดูใส่เขียงประมาณมีบอสอาวอ้าวอ้าวอาทุกคนอืมแต่สิหาเขียงบ้านบมมีบ่สอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวให้แล้วนาก็ได้ให้อ่าไอ้น้องเป็นคนเห็ดก็ได้เพราะว่าน้องผดซ้อกิดให้นะให้น้องน้องเป็นคนสวยก็ได้โอ้ทุกคนเอ้ยโอ้น้องสาวพผด เออเนี่ยได้เคียงก็มีอยู่เด้อืออ่าโอเคเด้อโอเคนอ้องมะนะมาดังไฟมาไปกะเกียมเขื่องไปอะนะน้องอ้อยไปกะเกียมเขื่องไปไปเอาอีหยังก่อคของเขามาใส่นะหัวจิหัว,หวตะขอกตะไคร้หัวอ,หนะอีหยังขนาดืออหัวข่ามีไหมเม่เอาแล้วโอ้หัวข่าเอามาบา่เออมีไม่ไม่หรอบ่พอบ่ อีหยังบ่แม่นติเออตะไคร่เอามาเลยบ่เออแล้วแล้วแล้วก็เตรียมล่างบัดนี้นี่เลยนะอีหยังของเฮาหาไงยะเตรียมไว้เตรียมไว้ไปไปเอาออกไปพี่เอามาอาณาไว้อยู่พี่มาแกะอยู่พี่ก็ได้จะรันทังล่างอยู่คนล่างบ่ฮึต้มมาเลยมันคนหลายคนดิคนหลายคนหลายเจ้าเฉดเด็ดกินใว่ อ้าวบต่ตอนแรกสิกินกินกันยังถามมันตัวเดียวสช่อิ่มบ่โอ้เดียวตัวนี้ก็ได้ตัวนั้นเอาไววเนาะโอ้อ่าได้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 ตามสบายเนี่ยน้องสาวละขอทุกคนอืมผู้ที่ให้ทายทีมงานเฮาซอยเพื่อนพังเบาน้อมผ้ามวนนี่แหละทุกคนเน้เป็นยูทูบเบอร์ทุบแบ้มือใหม่ก็แม่นถ้าก็เริ่มฮัดเล่นเพื่อนว่า ก็เลยก็ไม่ได้ไม้ได้เก่าเก่าเ่านั้วบรอบอเขาชื่อว่ายูทูบเบอร์เถ่าพัดยันเก่งใจเผื่อน่ะพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าเป็นยูยูทูเบอร์อ่ายูทูเบอร์ยูทูเบอร์มือไม้มาสิซะเป่าน้อมเพื่อนกะมีใจมักทางด้านโซเชียลมีเดียทุกคนเอ้ยให้กำลังใจเพ่นเด้อทางอ่าซ่องยูทูบเป่าน้อมพาหมวนอ่าอ่าซ่องอ้ายน่ะอยู่นี่เด้อ บาพรอ,อยู่นี่เดอ้ออืม,มอ,อืมอันนี้ก็คือครั้งแรกก็แม่ที่เ้ามาถ่ายน้องเผื่อนะนแต่ว่าให้ความอบอุ่นกันนะเพราะว่าเขาเป็นคนหมักหมวนอยู่แล้วนะนอกก็เลยเป็นคนหมักหมวนน้ำเขาเพราเขามันหมวนอยู่แล้วทุกคนแกะเป็นอยู่บวเธออาได้คืนหน่อยปลาตัวใหญ่ไหมวะตดวงใหญ่ๆนะอ๋อมีบ่วดวงใหญ่หมีบ่ มมีบ่่เันืืออทุกคนเลยหน้าน้องอาจจะเลืองๆหน่อยหนึ่งเพราะถือแสงไฟแต่ที่จริงแล้วหน้าน้องขาวเป็นน้องเป็นคนขาวคนงามภาษาชนเผ่าตะโอ้ยเฮาวะออมากเลยบ๊บ่แม่นบ่อยากเปึบ่อยากก็เปึบ่อยากก็ขี้ไร่นั่นนะโซโซเนาะบ่แม่นเปิเนาะโซโซนักขี้ไร้แม่นบ่ Mm. สโสมาโมากมากนะบงามแหงบงามลายขันออะไรงามโอตะอภาษาอะไรอบแลตะออนะค่ะภาษามังกรมังกรกับขี้ไล่นาอตอเนาะ อือันนี้ตโอ้อยได้พี่น้องส่วนเผาตโอ้อยนี่ทุกคนอันนี้คือผู้สาวหนาหักน้องอ้อยน้องอ้อยคนใจดีน้องอ้อยคนใจดีให้ไอโฟนอ่านสวบเลยเต้ คนก็นยังบวดจือสื่อเปได้ทุกคนเอ้ยเพราะว่าเพผนลืมอ่านสื่อแฟนเก่าเพาาคนบ่ได้อคนได้คือเป็นแฟนเจ้าเออเพผนลืมสื่อแฟนเก่าเพาาคนบ่ได้อืม <c oughs> อ่าคนสิมาเป็นแฟนใหม่คือเาทำคนก็นเลยจือบ่ดยากได้แม่นบ่เออทุกคนเอ้ยพ่นอเนาะคนสวยมากจักไม่เท่าเขาจะแจักไปทางใดแต่เนาะไเปเท่าเลยเนาะ มาเพิ่ามาแล้วโอ้ยบ่เท่าป่เท่าขครย้าแล้ววเทาขคอยมาแล้วอ่อเท่า่ครกินเหล้าบอกินู้มเคืลัะไอ้้อกินโอ้โเจ็บใสนะเออเจ็บใส่แร้วบ่กินได้พราะไอ้ก็บบกิกินอบ่กินเหล้าได้บได้บได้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 บ่ได้เพราะไอ้เ่ก็กินแล้วนะกันว่าอ อ่ะสิไฮไอเป็นลูกเคยล่าสิซื้อให้เรากินซื้อยังอ่าซื้อเบียร์ให้เรากินพอเถ่า่อยพอเถ่า่อยต้องกินเบียร์ทำไมต้อกินเราบอกให้เรากินนะนั่นแล้วเราเสียสุขภาพเราอืลูกสาวเพิ่นก็งามงามทุกคนเออโอ้เถอะพอสบายดีเด้ออืมไปเด้เราว่ะลูกเคยกูบอเราว่ะแร่เนี่ย โอ้ลาว่าลูกเคยข่อยได้ลาว่าอันนี้บ่าวพรนอนอยู่นาเนี่ยเาว่าลูกเคยข่อยจะแท้ลราอะเมนเมนบ่นาอว่าบ่าวพรนอนอยู่หน้าลูกเคยข่อยจะแท้เราอะอืมอืมแมนหน่อยแมนเมนบ่น้องอ้อยมันจริงบ่เมนเมนจริงอยู่บ่อขอให้เป็นจริงเด้ออันไว้มาคามาเจ้านาตาหาเจ้าใส่เลยไบมาค้ามาเออไปใส่เลยทุกคน ตะไคร้กับอ่บาใบมะขามา่ใส่ก่อนโอเคเออเอาอันนี้ดิเออเมต่ต,ตะไคแหร่เนะอกักบาเมื่อาเหร่ใบมะขามอันนี้จะม่ต้องเอาไปใส่ตัวนี้นั่น เออมาแล้วจอาไปใส่โอเคครูสาวขอยใจทุกคนเลยเอออันนี้โอ้อแม่นะครับใส่นี่แหละอันนี้เขากระทุบทุบทุบก่อนเออทุบทุบก่อนโอเคอันนี้คือเฮือนเฮือนไพเลยว่าเฮือนครัวเพือนที่ว่าเพือนแต่อยู่ครัวกินทุกคนเลยโอ้โ ายบ้านนี้อันนี้ก็คือแม่บ้านแม่เลื่อนทุกคนเอ้ยเขาถ่ายบรรยากาศน้ำขาคืนมันมืดเนี่ยอือพอดีทางทีมงานเขาก็ซอยเพิ่นเห็ดอยู่หัวกินยันมันขํามันมืดนะอือเพื่อสิไปเพื่อสิไปบ้านอ้ยังบ้านน้องเนาะเพื่อให้ก็ไปซื้ออาหารออกมาประมาณสิบกว่ากิโลผมบอกจ้าเนาะได้บะประมาณสิบไป อ่ากิโลเมตรหเนีลยทุกคนเผื่อไปกลับกับประมาณเ้าเ้าเ้าเสากว่ากว่านีา่แหละทุกคนเผื่อเขากลับประมาณเ้าเ้าปลายกิโลเขากบเอาอมอาใส่เลยน้องหล่าคนงามโอ้โหเองจะจะมือปอนลงเลยน้องอ้อยดงยังไพ่ขึ้นเลยอ้อยให้มันให้มันราดัให้มันลุกหลุดเห็นหมอบผดโพอะแหเงี อ๋อใส่ตัวไดนก่อนอาจารย์เ,เออเดือดก่อนบอให้มันเดือดก่นแล้วใส่แต่เกลือบอก่อนอใส่เป้งนัวก,กับเกลือเลยเพื่อนผะพงสุรส่น้อกกับเกลืออาหารที่เค็มที่สุดอโออันนี้เป้งน,นัวเวียดเลยทุกคนเลยอันนี้เป้งน,นัวเวียดเ,นนวเวยดอออ,อ่ะเอ,อาใส่ บอบอพ่อจ้าใส่หน่อยสแปรหน่อยใส่ลายแสแปรลายได้เป็นอย่างเข้มบอโอ้ยทุกคนเอ้ยจักผู้สาวข่อยกับจักอี่ยังเอาหายทุกคนเลยเป็นตะผู้สาวข่อยนี่แหละขอโทษขอโทษหลายๆถ่ายถ่ายคลิปผู้สาวข่อยอยู่โอเคเกลือใส่เลยหนึ่งบ่วง อย่าแรงเลยนะ,นนยะพอ่พอพอ่พอพ่อพ่อพ่อจ้าพ่อจ้าพ่อจ้าเวลวกระเติมน้ำเอาถ้าถ้ามันเข้มกระเติมน้ำเอออตัวนี้ใส่อีกพอเขาเขาเจ้บบาบอกเป็นนัวเวียดเนี่ยบกค่อ,อยนัวมันได้แฮะก็เลยว่บเอาใส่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 ทุกคน uh huh. no. อืมเนาะให้ซอยบอซอยดิให้จับซอยบอ <c oughs> บุจับก็ได้แหมผิ่นนงตังแพงขออยู่ได้ทุกคนมน,น,น้ำยาบ้างังยาอ๋อทุกคนปลาโอ้ทุกคนนี่เออตำหกเห็ดปลาถ่าเ,เาห็ดเจลครับบอกอเอาหมตีตำกเห็ดใส่เลยบัได้ใส่ได้ บได้ใส่เลเมนมนบาน้ปล่อยเป็นนาทีของเราบ้านนี้ปล่อยนาทีเป็นของอ้ายเพื่อนอืมโอเคเปิ่เสเห็ดให้เจ้ากินมื่อนี่รากัดน้องเฮียนหูน้ำเผินว่าเห็ดกินแบบใส่บ่บ่บใส่เลยได้งตอตมไว้ล่าป้าไว้นี่หละเนแล้วี่อตมมเ็ดบใส่งงเสบบ่ใส่มเ็ด โอ้แซบแซบแซบรับรองว่าแซบอืมอ๋อนี่ทะกคนพระวสิตามักเพชรอืมมักเพชรมักผิกโอ้เอามาเด้อมาอ่ะนะเด้อซอยลงเลยอ่าหัวหอมหอมใหญ่หอมใหญ่เอาใส่ต้มเด้อบ๊อบย่าหัเน่าดอกปาดปาดให้แน่ปาดเป็นเสี่ยงน้อยน้อยน้อยเด้อเป็นจีบอืมเ อ่าน่าจะโอเคพอแล้วมบอกเขาวใส่อย่างเด้อตำใส่โคกให้เราสิอ่าน้องพอแล้วพอแล้วเฮ้ยอ่าน้องใส่ตำหมักเผ็ดดิบเลยได้น้องบริจีไหนน้องเชตตัวเชตแจวนะจะเชตอะไรตอนนี้ยังยังบริจีตำหรือว่าจีก่อนบอนเออจีก่อนก็ได้อะโอเคอเผาก่อนจีก่อนก็ได้ บ่ม oh. uh, mm ีไหมอ๋อเดี๋ยวไฟเห็ดก็ได้นะอ้อยไฟถูกก่อนอะเดี๋ยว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 อืมอันนี้คนงามพอกำลังว่อนไหวบ้านเห็ดอยู่เห็ดกินทุกคนบ่คู่บ่ปีนี้ปีนี้เสร็จได้กินอยู่บ่น่าสงสัยปีหน้าวเปล่าเสร็จได้กินค่อยเบิ่งคักแหละงูไปงูมางูมางูไปอยู่เออดังคืนไฟฮะแมนแมนแมนอันนี้ที่อ่าซอนวิธีการเห็ดกินแบบเล่าลุ่มนะเพราะว่าเขา เออเออแดงชั้นแล้วจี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 แล้วอาณะเออมันบ่มีไม่คีบออกไว้ไม่นิ่มๆออกนะอืมโอเคทุกคนอันนี้ก็ได้เส็ดอยู่ครัวกินด้วยผู้สาวข่อยก็ได้ทุกคนเอ้ยอือ่าไปทุกคนทุกคนไปรอรุ่นรอเบิ่งนน้ำกันว่าซีมือผลจะเป็นอย่งไรทุกคนไปเบิ่งไปซมน้ำกัน ไปรอรุ่นรอเบิ่งนากันว่าเผื่อสีเห็ดอาหารแบบไรให้เขากินมือนี่หนาทุกคนอันนั้นก็คือเขาข้าวเหมะแล้วทุกคนเลยน้ำกำลังเริ่มเดือดแล้วเด้อทุกคนอีกจังหน่อยทางทีมงานเ่านจะเอาปลามาใส่เพราะว่าสีซ้อนวิธีการเห็ดอยู่เห็ดกินห้น้องเพื่อเบิ่งนะฮะทุกคนป้าทุกคนไปรอรุ่นรอเบิ่งในอีพีต่อไปได้ทุกคนในอีพีสองว่าเฮาสี อ่าเห็ดจะแนวใดฮะนะในอีพีต่อไปนะเขาจะให้น้องเหมือนเห็ดยังเห็ดยังในต่อไปนะหรือว่าอ่ากินข่ากินดานํำกันนนพี่น้องทอรล้อลุดล้อเบิ่งในอีพีต่อไปทุกคนสำหรับอีพีนี้บายบายทุกคนปลาอันนี้คืออยังไงนะต้มปลาปะต้มปลาไปเสแซ่บอันนี้คือน้องน้องอ้อยน้อง น้องอ้อยน้องอ้อยเนาะน้องอ้อยน้องอ้อยคนงามทุกคนเลยอืมเมื่อก่อนเคยห้องคู่อ่ะน้องจ่อยน้องอ้อยน้องจ่อยน้องอ้อยเนาะเเเนนคดียยวลาะอันนี้ห้องคนเดียวเลยน้องอ้อยน้องอ้อยคนงามอันนั้นคือผอเ่าข่อยทุกคนเออข่าคือว่าแบบผอเ่าคนอื่นผัดจะผืนห้าให้นะเอาเป็นผดเผาสักทีกูมามามาโอ้กินไหนกินไหนคนงามกินกิน แม่กินผู้เดียวก่อนจะน่าจะจะกินนำรกิน้อนกปลาทุกคนปลาทุกคนเลยน้องอ้อยแซบแซบบ่ลองสดบุตรลองซีมองดูอื้มหลวกปากเลยเป็นอะไรข้าไห่เนาะข้าวห่แซบแซบแห้งบ่ เป็นได้แจ๋วนี่นะเนาะแซบแซบแซบสามโบอายเนี่ยคนนี้ก็แซบอืมคนนี้บ่แม่นน้องเลยเฮดคนนี้มีตีนี่น้องเฮดอ๋อน้องเฮดตัวนี้โอ้แซบแซบสามโบอายเนี่ยตบมันนะโอ้แซบคือกันเลยมามามาทุกคนไปกินข้าวนำกันมาเนี่ยทุกมาไปกินข้าวนำกันเอิ่นเอิ่นเอิ้นเอิ้นเพิ่นกินข้าวนำกันดุกเอิ้นเอิ่นอาราเอฟซีเพิ่นกินข้าวนำกันดุก มาเด้อซีมากินข้าวน้ำันเด้อเดอกินข้าวเซ็บเซ็บจ้าเนี่ยเซ็บน้ำกันอันนี้คือข้าวไห่ทุกคนมาเด้ออันนี้ตำอ๋อบ่น้องีหรือซีอ่ะซีซีอาเมตัดผมอือโอเคผมทุกคนไอ้คนงามคนงามเห็ุได้ก็คือกินข้าวกลางงามอันนี้ละว่าทุกคนในครอบครัวสามัคคี ทางนั้นก็หุห่มกินนานหมักมี่ทุกคนอันนี้กินข้าวโอ้ทุกคนมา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 กินข้าวกินนานทำกันโอเคโอเคมั้ไป,ไปอปสาวงามกินข้าววานนี้เอ,อาเอาเอาโอเคโอเคจะหน่อยกินทำการไปทุกคนกินข้าวทำกัน,ดเ,นเดอ้อบันี้เด้อ